สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อกันในตอนที่ สาม ในตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการสร้างหน้าใหม่และ Navigation ครับ แต่ก่อนจะไปครับ ผมจะทำการสร้างหน้า About และหน้า Contact ก่อนครับ ซึ่งจากตอนที่แล้วผมได้ทำการสร้างหน้า Contact ไว้ที่เรียบร้อยแล้วครับ จะเหลือในส่วนของหน้า About ครับ ให้เรามาที่โฟลเดอร์ App ครับ ทำการ new folder ครับ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า About ครับ ภายในโฟลเดอร์ About ก็จะมีไฟล์ page dot tsx ครับ ทีนี้ให้เราทำการ copy code มาจากหน้า Contact ได้เลยครับ เปลี่ยนชื่อฟังก์ชันเป็นฟังก์ชัน about ครับ แล้วก็ในส่วนของ text ด้วยก็จะเปลี่ยนเป็น about page ครับ เพื่อให้รู้ว่าหน้าที่แสดงอยู่เป็นหน้า about ครับ ที่ไฟล์ contact ด้วยเช่นกันครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น contact page ครับ เท่านี้เราก็จะได้หน้า about มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เราทำการสร้างหน้า about กับหน้า contact ขึ้นมาแล้วครับ เราจะมาพูดถึง File-based Routing กันครับ File-based Routing คือระบบกำหนดเส้นทางหรือ route โดยใช้ชื่อไฟล์และโฟลเดอร์แทนการเขียน route mapping ครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ผมได้มีการสร้าง route โดยมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า about กับ contact ครับ โดยภายในทั้งสองโฟลเดอร์นี้จะมีไฟล์ page เป็นของตัวเองครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเข้าไปหน้า about กับหน้า contact กันครับ เราก็สามารถมาพิมพ์ได้ที่ ยู อาร์ แอล ของเราได้เลยครับ ในที่นี้ผมต้องการจะไปหน้า about ก่อนครับ slash about ครับ ก็จะมาที่หน้า about page ครับ ต่อมาในส่วนของหน้า contact ก็สามารถพิมพ์ slash contact ได้เลยครับ ได้หน้า contact กลับมาครับ ทีนี้การที่เราจะเข้าทีละหน้าด้วยการพิมพ์ path ใน ยู อาร์ แอล ก็คงจะไม่สะดวก และก็ไม่ถูกหลักอีกด้วยครับ Next.js เขาจึงมี component ที่ชื่อว่า Link ครับ ที่มีไว้ใช้สำหรับลิงก์ระหว่างหน้าครับ ข้อดีก็คือโหลดหน้าได้อย่างรวดเร็ว แถมยังไม่ต้อง refresh ทั้งหน้าอีกด้วยครับ เห็นข้อดีเยอะขนาดนี้ แต่ก็มีข้อเสียหรือข้อจำกัดด้วยเช่นกันครับ ก็คือ จะมีการโหลดล่วงหน้าทุกลิงก์โดยอัตโนมัติครับ ถ้ามี component link หลาย ๆ ตัว อาจจะทำให้เกิด Network Request จำนวนมากครับ ซึ่งจะทำให้มี Connection ที่ช้า ถ้าหาก User ที่ใช้งานผ่าน mobile แล้วแล้วก็ ก็จะยิ่งช้าลงไปอีกครับ เนื่องจากมีการใช้ bandwidth ในปริมาณมากครับ ทีนี้ครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่า Next.js มี Component ที่ชื่อว่า Link ครับ ที่ไว้ใช้สำหรับลิงก์หน้าต่างๆ เข้าด้วยกัน ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเมนู Navigation สำหรับกดไปหน้าต่างๆ กันครับ เราก็จะมาสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Component ครับ ให้เรามาที่โฟลเดอร์ src ครับ ทำการ new folder ครับ ทำการตั้งชื่อว่า component ครับ และภายในจะสร้างไฟล์ component ในส่วนของเมนู navigation ครับ ชื่อว่า navigation dot tsx ครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการโค้ดเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถพิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ ในส่วนของบรรทัดแรกครับ use client ครับ เป็นการกำหนดให้ component นี้ทำงานที่ฝั่งของ client ครับ แล้วก็ต่อมาผมก็จะมีการทำการ import ในส่วนของ component link เข้ามาครับ แล้วก็มีการ import ของ use path ครับ แล้วก็ต่อมาผมก็จะมีการเรียกใช้ในส่วนของฟังก์ชัน use path name ครับ ในส่วนของ nav item ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลในส่วนของเมนูต่างๆครับ ก็จะมีในส่วนของหน้าหลักครับ หน้าเกี่ยวกับครับ แล้วก็หน้าติดต่อครับ ต่อมาด้านล่างถัดมาครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล ครับ ก็จะมีการกำหนดในส่วนของ tag nav ครับ ภายใน tag nav ก็จะมีในส่วนของการ mapping nav item ครับ เป็นการ mapping เพื่อแสดงข้อมูลในส่วนของเมนูหลักครับ และเนื่องจากผมต้องการให้เมนู navigation ของผมไปแสดงในทุกๆหน้าครับ เราจะต้องมีการเรียกใช้ component navigation ที่ไฟล์ layout หลักของเราครับ ให้เรามาที่ไฟล์ layout dot tsx ครับ จากนั้นเราจะทำการ import เรียกใช้งานในส่วนของ navigation ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้นี้ครับ ทีนี้ผมจะทำการเรียกใช้ navigation ให้เอาไปไว้ข้างบนสุดของ body ครับ จากนั้นทำการกด save ครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันครับ เราก็จะได้ในส่วนของเมนู navigation เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกดกันครับ ผมต้องการกดไปหน้าเกี่ยวกับครับ ก็จะได้หน้าเกี่ยวกับออกมาครับ ไปที่หน้าติดต่อครับ ก็จะได้หน้าติดต่อกลับมาครับ หน้าหลักครับ ก็สามารถกดกลับมาได้ครับ และนี่ก็คือบทเรียน Next.js ตอนที่ สาม ครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ แล้วเจอกันในบทเรียนตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ